สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ กับผมนายภานุวัฒน์ ฐานันท์ นักศึกษาปีที่ 1 ปวส.1 สาขาการบัญชี วิทยาลัยธาตุพนม มหาวิทยาลัยนครพนม วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่อง การนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิตและการประกอบอาชีพ ขอบเขตของเนื้อหา มีดังต่อไปนี้ครับ 1. ศาสตร์พระราชา 2. หลักการพัฒนาตามแนวพระราชดำริ เข้าใจเข้าถึงพัฒนา 3. ขั้นตอนหลักทรงงานตามศาสตร์พระราชา 4. ความรู้เบื้องต้นของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 5. ความเป็นมาของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 6. หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และ 7. การประยุกต์ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิตและการประกอบอาชีพครับ เสนออาจารย์รินดาประกอบบุญ รายวิชามนุษยสัมพันธ์ในการทำงาน สมาชิกในกลุ่ม 1. นางสาวสิยมล เตโช 2. นางสาวพนิดา จันทนาม 3. นางสาวณัฐฐาพร แหนทอง 4. นางสาวดาหลา อนันต์ 5. นายปัจจพล ดีนาน 6. นางสาวนงค์รักษ์ วงษ์แหวน 7. นางสาวณัฐพัชร์ แหนทอง และกระผมนายภานุวัฒน์ ฐานันท์ครับ ศาสตร์พระราชา ศาสตร์พระราชาคือ หลักในการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 ซึ่งศาสตร์พระราชามีแนวทางในการมุ่งพัฒนาเพื่อความยั่งยืนและมั่นคง โดยอยู่บนแนวทางพระราชดำริเข้าใจเข้าถึง พัฒนาอย่างแท้จริง เป็นการดำเนินงานในลักษณะทางสายกลางที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของสังคมไทย และสามารถปฏิบัติได้จริงตามแนวพระราชดำริที่พระองค์ท่านทรงยึดถือมาตลอดระยะเวลา 70 ปีแห่งการครองราชย์ มีหลักการดังต่อไปนี้ครับ
หลักการพัฒนาตามแนวพระราชดำริ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา เข้าใจคือการทำอะไรก็ต้องเข้าปัญหา เข้าใจหนทางแก้ไข เข้าใจกระบวนการ การจัดการ และปรับความเข้าใจระหว่างผู้ให้ผู้รับ ให้เข้าใจซึ่งกันและกันเสียก่อน เข้าถึง คือเป็นเรื่องของการสื่อสารและการสร้าง มีส่วนร่วมโดยมุ่งสื่อสารสร้างความเข้าใจ สร้างความร่วมมือ พัฒนา คือเมื่อต่างฝ่ายต่างเข้าใจและเข้าถึงกันแล้ว การพัฒนาก็จะดำเนินการไปอย่างยั่งยืน ไม่ส่งผลกระทบที่ติดลบต่อระบบเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และการเมือง แต่หากนำไปสู่ความสมดุลมั่นคง ศาสตร์พระราชา ที่ต่อเนื่องจากแนวทางพระราชดำริ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา คือหลักการทางทรงงานของพระองค์ท่าน ซึ่งมีทั้งหมด 23 ข้อ และที่ปวงประชาชาวไทยควรศึกษา เรียนรู้ และเข้าใจ ไปปฏิบัติในวาระและโอกาสต่างๆ โดยหลักการทรงงานมี 23 ข้อดังต่อไปนี้ 1. ศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบ การที่เราจะพระราชทานโครงการใด พระองค์จะทรงศึกษาข้อมูลรายละเอียดอย่างเป็นระบบ ทั้งจากข้อมูลเบื้องต้น จากเอกสาร แผนที่ สอบถามเจ้าส่วน นักวิชาการ และราษฎรในพื้นที่ให้รายละเอียดถูกต้อง 2. ระเบิดจากภายใน คือการสร้างความเข้มแข็งให้คนในชุมชนที่เราพัฒนา ให้มีส่วนร่วมที่จะรับการพัฒนา 3. แก้ปัญหาที่จุดเล็ก พระองค์ทรงเปี่ยมไปด้วยพระอัจฉริยภาพในการแก้ไขปัญหาในภาพรวมก่อนเสมอ 4. ทำตามลำดับขั้นตอน เริ่มต้นจากสิ่งที่จำเป็นที่สุดของประชาชนก่อน ได้แก่ สุขภาพ สุขสาธารณสุข เมื่อมีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงแล้ว ก็จะสามารถทำประโยชน์ด้านอื่นๆต่อไป 5. ภูมิสังคม การพัฒนาใดๆ ต้องคำนึงถึงสภาพภูมิประเทศของบริเวณนั้นว่าเป็นอย่างไร และสังคมวิทยาเกี่ยวกับนิสัยใจคอของคนตลอดจนวัฒนธรรมประเพณีในแต่ละท้องถิ่นที่มีความแตกต่างกัน 6. องค์รวม มีวิธีคิดอย่างองค์รวม หรือมองอย่างครบวงจร มองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในทางแก้ไขอย่างเชื่อมโยง 7. ไม่ติดตำรา มีลักษณะของการพัฒนาที่อนุโลมและ ล้อมชอบกับสภาพธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม และสภาพของสังคมที่ไม่ผูกมัดกับวิชาการและเทคโนโลยีที่ไม่เหมาะสมกับวิถีชีวิตที่เป็นอยู่ที่แท้จริง 8 ประหยัดเรียบง่าย แก้ไขปัญหาด้วยความเรียบง่ายและประหยัด 9 ทำให้ง่าย ทำให้ง่าย คิดค้น ดัดแปลง ปรับปรุง และแก้ไขงานตามพระราชดำริโดยง่ายไม่ยุ่งยาก 10 การมีส่วนร่วม เปิดโอกาสให้สาธารณชน ประชาชน หรือเจ้าหน้าที่ทุกระดับได้มารวมกันแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องที่จะต้องคำนึงถึงความคิดเห็นของประชาชน 11 ประโยชน์ส่วนรวม การปฏิบัติงานทุกอย่างของข้าราชการมีผลเกี่ยวกับเนื่องถึงประโยชน์ส่วนรวมของบ้านเมืองและประชาชนทุกคน 12 บริการที่จุดเดียว เพื่อให้ประชาชนที่จะมาขอใช้บริการ 13 ทรงใช้ธรรมชาติช่วยธรรมชาติ ทรงเข้าใจถึงธรรมชาติและความต้องการให้ประชาชนใกล้ชิดธรรมชาติ 14 อธรรมปรับอธรรม ทรงนำความจริงในเรื่องความเป็นไปตามแห่งธรรมชาติและกฎเกณฑ์ของธรรมชาติมาเป็นหลักการในการแก้ไขปัญหา 15 ปลูกป่าในใจคน เป็นการปลูกป่าลงแผ่นดินด้วยความต้องการอยู่รอดของมนุษย์ ทำให้ต้องมีการบริโภคและใช้ทรัพยากรธรรมชาติ ดังนั้นในการฟื้นฟูธรรมชาติให้กลับคืนมาจะต้องปลูกจิตสำนึกในการรักผืนป่าให้แก่คนเสียก่อน 16 ขาดทุนคือกำไร การเสียคือการได้ การที่คนอยู่ดีมีสุขนั้น เป็นการนับที่เน้นมูลค่าเงินไม่ได้ การให้และการเสียสละเป็นการทำอันมีผลกำไร คือความอยู่ดีมีสุขของราษฎร ซึ่งสามารถสะท้อนให้เห็นเป็นรูปธรรมชัดเจน 17 การพึ่งพาตนเอง การพัฒนาเพื่อแก้ไขปัญหาด้วยตนเอง หรือการแก้ไขปัญหาเฉพาะ 18 พออยู่พอกิน ให้ประชาชนสามารถอยู่อย่างพออยู่พอกิน 19 เศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางการดำเนินชีวิตเพื่อให้มีคุณธรรมและความซื่อสัตย์สุจริต ดำเนินชีวิตด้วยความอดทนและความเพียร มีสติปัญญาและความรอบคอบ 20 ความซื่อสัตย์สุจริตจริงใจต่อกัน จริงใจต่อกันผู้ที่มีความสุจริตและบริสุทธิ์ 21 ทำงานอย่างมีความสุข เป็นความสุขที่เกิดขึ้นจากการกระทำประโยชน์ให้กับ 22 ความเพียร การปฏิบัติสิ่งต่างๆด้วยความอดทน ไม่ย่อท้อเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง สังคม และประเทศชาติ 23 รู้รักสามัคคี
ขั้นตอนการทรงงานตามศาสตร์พระราชา สรุปได้ดังนี้ 1. การศึกษาข้อมูล ก่อนจะเสด็จพระราชดำเนินยังพื้นที่ใด จะทรงศึกษาข้อมูลจากเอกสาร แผนที่ต่างๆ ที่มีอยู่ เพื่อให้ทราบถึงสภาพในท้องถิ่นนั้น 2. การหาข้อมูลพื้นที่ เมื่อเสด็จถึงพื้นที่นั้นๆ จะทรงหาข้อมูลรายละเอียดเพิ่มอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงและข้อมูลล่าสุด เช่น การสำรวจพื้นที่ การสอบถามเจ้าหน้าที่ 3. การศึกษาข้อมูลและการจัดทำโครงการ 4. การดำเนินงานตามโครงการ เพื่อจัดทำโครงการและพิจารณาเสร็จเรียบร้อย หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะดำเนินการปฏิบัติในทันที 5. การติดตามผลงานจะเสด็จทอดพระเนตรโครงการที่ทรงมีพระราชดำริ เพื่อทรงติดตามความก้าวหน้าและความเรียบร้อยของโครงการ
4 ความรู้เบื้องต้นของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ความหมายและความสำคัญของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียง หมายถึง แนวทางในการดำเนินชีวิตและการปฏิบัติบนพื้นฐานของความพอเหมาะพอดี มีเหตุผล ไม่ฟุ่มเฟือย มีความโลภน้อย ทั้งนี้ต้องอาศัยความรอบรู้ ความรอบคอบ และความระมัดระวัง ในการนำหลักวิชาการต่าง ๆ มาใช้ในการวางแผนและขั้นตอนในการทำงาน
หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีความสำคัญต่อบุคคลในทุกระดับดังนี้ ระดับบุคคล ทำให้มีสติในการดำรงชีวิต ทำให้เกิดการตระหนักถึงความสุขและความพอใจในการใช้ชีวิตอย่างพอดี ทำให้สามารถประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองและครอบครัวอย่างพอมีพอกิน ทำให้มีเหตุผลในการคิด การพูด การกระทำโดยใช้สติและมีคุณธรรม ทำให้มีการช่วยเหลือแบ่งปันไม่เบียดเบียนหรือเอารัดเอาเปรียบกัน ทำให้มีการใช้เงินและทรัพยากรอย่างประหยัด ระดับชุมชน ทำให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็งและพึ่งพาตนเองได้ ทำให้ชุมชนเกิดความสามัคคีช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยกันในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ทำให้ชุมชนมีการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ร่วมกัน ทำให้ชุมชนมีการร่วมกันนำเทคโนโลยีมาพัฒนาชุมชนได้อย่างเหมาะสม ระดับประเทศ ทำให้ประเทศมีการเติบโตทางเศรษฐกิจที่มั่นคง และทำให้ประเทศมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและมีความสุข
ความเป็นมาของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นปรัชญาของรัชกาลที่ 9 ทรงมีพระราชดำริชี้แนะแนวทางการดำเนินชีวิตให้แก่พสกนิกรชาวไทย ให้ดำเนินชีวิต ในความเหมาะสมพอดี ตั้งแต่พุทธศักราช 2517 ซึ่งพระองค์ได้ทรงถือปฏิบัติด้วยพระองค์เองมาอย่างต่อเนื่อง ยาวนาน ทรงพระราชทานพระราชดำรัสเน้นย้ำเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของชาวไทย และเพื่อให้ ประเทศ รอดพ้นจากวิกฤต อยู่ได้อย่างมั่นคง หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นับเป็นแนวทางปฏิบัติเพื่อใช้ในการดำเนินไป ในทางสายกลางที่เหมาะสม ซึ่งประกอบไปด้วย 3 ห่วง 2 เงื่อนไข โดยสามารถนำมา ประยุกต์ใช้ได้กับประชาชนทุกระดับ ทุกระดับบุคคล ครอบครัว ชุมชน องค์กร และระดับประเทศ ซึ่งหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สรุปได้ดังนี้ค่ะ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีดังนี้ค่ะ สามห่วงสองเงื่อนไขมีพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี สองเงื่อนไข เงื่อนไขความรู้และเงื่อนไขคุณธรรม เงื่อนไขความรู้ รอบรู้ รอบคอบ ระมัดระวัง เงื่อนไขคุณธรรม ซื่อสัตย์สุจริต สติปัญญา ขยันอดทน แบ่งปัน นำไปสู่ชีวิต เศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม สมดุล มั่นคง ยั่งยืนค่ะ
การประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการดำเนินชีวิตและการประกอบอาชีพ ปัจจุบันแนวคิดแนวปฏิบัติแห่งปรัชญา ของเศรษฐกิจพอเพียง ได้รับการพิสูจน์ แล้วว่ามีความสำคัญและมีคุณค่าต่อคนไทยมากเพียงใด ดังนั้น จะเห็นได้จาก การที่บุคคลทุกระดับ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาอยู่ในจิตใจและนำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตของตน ซึ่งทำให้วิถีชีวิตการดำเนินชีวิต ของพวก เขาเปลี่ยนแปลง ไปจากเดิมสามารถพัฒนาตนเองให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ขึ้นได้
ขอจบการนำเสนอ ขอขอบคุณครับ หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ขอประทานอภัยมา ณ ที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ ขอจบการนำเสนอ ขอขอบคุณครับ หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ขอประทานอภัยมา ณ ที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ